ประธานองคมนตรีลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าในการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี จังหวัดปัตตานี และโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหา จังหวัดยะลา วันนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและคณะลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าในการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี จังหวัดปัตตานี รวมทั้งผลการดำเนินงานของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางพาติเมาะสะดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีให้การต้อนรับ โอกาสนี้ประธานองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีมุ่งมั่นพัฒนาให้ให้เป็นโรงพยาบาลชุมชนที่เป็นผู้นำด้านบริการสุขภาพเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน โดยปีที่ผ่านมาได้พัฒนาศักยภาพในการตรวจคัดกรองประเมินและแก้ไขปัญหาสุขภาพเบื้องต้นแก่ชุมชนภายใต้โครงการโรงเรียนสุขภาวะต้นแบบนำร่องได้แก่โรงเรียนบ้านเจาะกือแยตำบลตะบิ้ง โรงเรียนชุมชนวัดธรรมภาวาสเสาอุทิศตำบลปะเสยวอศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดดารนอีบาดะบ้านโตบาลาและศูนย์พัฒนาการเด็กเล็กบ้านตระบอนรวมถึงมีการพัฒนาศักยภาพครูและพี่เลี้ยงเพื่อให้โรงเรียนสามารถแก้ไขปัญหาสุขภาพของนักเรียนเบื้องต้นได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาโรงผลิตยาสมุนไพรในโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ จี เอ็ม พี และฮาลาลผลิตยาสมุนไพรสนับสนุนการรักษาพยาบาลให้กับโรงพยาบาลในเขตสุขภาพที่ สิบสอง จากนั้นประธานองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหา จังหวัดยะลาเพื่อติดตามผลการดำเนินงานและความก้าวหน้าในการพัฒนาด้านการบริการสุขภาพของคนในชุมชน โดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาให้การต้อนรับ สำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาจังหวัดยะลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้พัฒนาและยกระดับคุณภาพด้านการเข้าถึงบริการและการรักษาให้แก่ราษฎร อาทิการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้อง โครงการรณรงค์ผ่าตัดต้อกระจกในความร่วมมือของมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว นอกจากนี้ยังได้พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนด้วยการปรับปรุงและต่อเติมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงและพิการให้มีความเหมาะสม รวมถึงการสร้างศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพโดยชุมชนเป็นฐาน ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ใช้ยาเสพติด ภายใต้การดูแลของทีมเวชศาสตร์ฟื้นฟู และส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุ ให้มีกิจกรรมทำยามว่าง อันเป็นการสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงวัยให้แข็งแรง ลดการเจ็บป่วย ต่อจากนั้นประธานองคมนตรีและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุ ที่โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลตาชี อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงวัย และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหา เพื่อรองรับการเป็นปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทย